จุดอ่อนของผู้มีอำนาจ คือคิดว่าตนเองอยู่ค้ำฟ้า และจุดอ่อนของบุรุษ คือหญิงงาม ถ้าคุณไม่ลองก้าว จะไม่มีวันรู้เลยว่า ข้างหน้าเป็นอย่างไร เบื้องหลังความเข้มแข็ง สมควรมีความอ่อนโยน เบื้องหลังสติ สมควรมีอารมณ์ ยามรุ่งเรืองพุ่งเปรี้ยงดุจเสียงฟ้า แม้เทวายังสยบหลบทางให้ จะหยิบดาวเดือนชมก็สมใจ คงร้องไห้วันหนึ่งแน่ วันแพ้มี ศัตรูที่ร้ายเหลือ ไม่เท่าเกลือที่เป็นหนอน